ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด เก้า กับ หนึ่ง เจาะ เก้าศูนย์ เก้าสาม เน้น เก้าสอง เก้าแปด เจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ เน้น หนึ่งสอง หนึ่งหก ชุด สาม ตัว หกเก้าหนึ่ง แนวทางฮานอย ฉบับเลขกำลังวัน สองห้า หกสองศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ